กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
ไอ้แมวมาร์คไปไหน
แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยพี่
อ้าว เออ ไม่เป็นไร ว่าแต่มึงคะแนน Free Fire Idol กูห่าง top 1กับ2กับ3ต้องเยอะอะ
แล้วที่รักจะทำไงครับ
ไม่รู้ ก็แต่เดี๋ยวนะ พอจะมีวิธีอยู่ทุกคนใบคิดอะไรออกแล้ว เอางี้ ถ้าคะแนนโหวต Free Fire Idol ใบติด top 3ไอ้แมวจะเปิดหน้า
ฮะ พี่อะไรเนี่ยพี่มึงถามกูยังที่รักเศร้า
เอาหน้าเพื่อคะแนนโหวตมึงทำได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูล่ะพี่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เอาเป็นว่าทุกคน ใครอยากเห็นหน้าไอ้แมว ไปช่วยโหวต Free Fire Idol ให้พี่ใบติด top 3หน่อย ติด top 3เมื่อไหร่เปิดหน้าไอ้แมวเมื่อนั้น
ไม่เอาง่ายไปจะเห็นหน้าสุดหล่อทั้งทีต้องเอาที่หนึ่งเท่านั้นถ้าอยากเห็นหน้าแมวเหมียวต้องไปโหวตให้พี่ใบได้ที่หนึ่งนะครับ
ที่หนึ่งกูจะมีหวังไหมเนี่ย
ไปโหวตพี่ใบถ้าติด top หนึ่งเมื่อไหร่ผมจะเปิดหน้าพี่ใบอ่ะ
เปิดหน้ากูหน้ามึงดิ
ว้าจ๋า
แต่ก็ได้ เพราะงั้นทุกคนไปช่วยโหวตให้ใบหน่อยนะ ตอนนี้ใบอยู่อันดับที่ 4 แล้ว
พากูมาทำเฮียแล้วเนี่ยพี่แต่ละมื้อแต่ละ day ให้แมวได้พักผ่อนในเถอะ
มึงหยุดพูด เอาเป็นว่าทุกคน ถ้าใบติด top 1ไอ้แมวเปิดหน้า ไปหมดไปหมดไปหมดเดี๋ยวนี้เลย ถึงแม้ความหวังจะลิบหลี่ แต่ใบเชื่อในพลัง FC ดอลลาร์ทุกคน ใบช่วยกันโหวตเดี๋ยวนี้เลย จุ๊บจุ๊บ